โอเคนะครับ อันนี้เช็คงานคร่าวๆนะ โปรเจกต์นะครับ ของเศรษฐมิตินะ ทีนี้มีอะไรบ้าง ตัวแปร ผลิตลำไยเป็น Q พื้นที่เก็บเกี่ยวน้ำฝนอุณหภูมิ พื้นที่พันไร่ มิลลิลิตรเหรอปริมาณน้ำฝนมิลลิเมตรไหม ปริมาณน้ำฝนควรเป็นมิลลิเมตรไหม นี่นะ ไม่ใช่มิลลิลิตร นะดูอีกทีหนึ่ง ถ้าจำไม่ที่เรียกก็ตามนั้นนะทีนี้เซลเซียส พันไร่มิลลิเมตรมิลลิเซลเซียส โอเค แล้วก็เวลา เชิงบวก เชิงลบคืออะไร น้ำฝนน้อยน้ำฝนมาก อะไรกัน พื้นที่มากก็เก็บเกี่ยวมากผลผลิตมากโอเค น้ำฝนมากผลผลิตก็ต้องมากด้วย ทำไมมันเป็นเชิงลบล่ะครับ ก็ต้องบวกไหม ถ้าฝนน้อยผลผลิตน้อย ฮะ ฝนต้องน้อยเหรอ ฝนต้องน้อยเหรออ้าวเวรโทษครับ ฝนน้อยผลทำให้ที่ผลิตมากเนื่องจากว่าพื้นต้องการน้ำน้อยโอเคโอเคโอเคงั้นอันนี้ต้องเป็นน้อยกว่าเฉยๆป่ะ เป็นลบคือน้อยกว่าศูนย์ เป็นบวกคือแล้วก็ อุณหภูมิยิ่งสูง น้ำยายิ่งมากโอเคตามนั้นที่ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะแต่ว่านี่ถ้าตามที่อธิบายมาก็โอเค น้อยผลผลิตมากโอเคโอเค ต่อไปอันนี้ สำคัญนะครับอันนี้ของลิเนียเนาะ พื้นที่มีผลนะครับ3ดาวเลยนะโอเค น้ำฝนไม่มีผลนะฮะ อุณหภูมิก็ไม่ผลนะฮะ โอเค พื้นที่เพิ่มพันไร่ ปริมาณ ผลผลิตจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ จุดถึงพันตันนะครับก็2,000 ตันโอเคโอเค อันนี้ นัยยะ นินล็อก อันนี้มีอิทธิพลนะ3ดาว1ดาว เซลเซียสไม่มีนะครับโอเค 1% จะเพิ่ม ที่เฉลี่ย หาร100โอเคโอเค พันตันแล้วก็ 1%เฉลี่ยอันนี้ก็103หาร100พันตัน โอเคอุณหภูมิไม่มีผลโอเค วิธีอธิบายถูกนะ แล้วก็ log linear นะครับ log linear ก็ คูณ100เนาะ x เพิ่ม1พื้นที่เพิ่ม 1,000 ไร่2,000 ไร่เพิ่มขึ้นโดยอันนี้คูณ100โอเคเดี๋ยวนะอันนี้มีนะครับอีกอันไม่มีนะโอเค อันถูกนะครับ แล้วก็ double log อันนี้เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวมีสำคัญแค่ square meter พื้นที่อย่างเดียว เก็บเพิ่มขึ้น 1% 9%เลขนี้เลยโอเค ไม่มีโอเค แล้วก็เปรียบเทียบนะครับ log linear กับ log กับ lin log นะครับ ก็ดู r square ได้เลยนี้ r square ไหนมากกว่าเอานั้นอันนี้14ก็เอา linear นะครับ นี่เอา linear เฮ้ย คือถ้าเปรียบคู่นี้ linear กับ lin log อ่ะมันต้องดู r square อ่ะ คือการเทียบจับคู่แบบนี้เพราะว่าต้องเทียบด้วย adjusted r square ลูก ทันไหมเนี่ยแก้ทันไหมเนี่ย เอาอันนี้ลูกเอา linear ครับ แต่ว่าอันนี้มันในสำคัญเนี่ยมันมี square meter อย่างเดียวใช่ปะ3ดาว นี่ไม่มีแต่ว่าอันนี้มันมีใช่ปะ3ดาว อันนี้2ดาว คือตอนที่จับคู่อย่างเงี้ยคือต้องดู R adjusted r square ครับตามหลักการนะ ตามหลักการนะเพราะว่าที่ต้องจับคู่อย่างนี้หนูต้องเข้าใจว่าเราต้องดูเพื่อที่ต้องเอาทางซ้ายเหมือนกันคือเพื่อจะดู adjusted r square แม้ว่าอันนี้มันจะมีตัวแปรแค่หนึ่งเดียวก็ตามที่มีนัยสำคัญนะครับแต่ว่า มันให้การอธิบายตัวแปรตามเนี่ยได้มากกว่านะครับเยอะมากกว่าเลยนะ 0.8342ต้องเอาอันนี้ครับ แล้วก็ไม่งั้นโดนหักคะแนนนะหรือเปล่า ไม่รู้อะเอาตามความคิดพี่กันนี่ความเห็นส่วนตัวพี่นะฮะหนูแล้วแต่หนูเลย อันนี้ ปึ๊ก นะครับน้อยแน่นอนไม่ควรเอา 0.4 น้อยมาก แล้วก็ต่อไปเอา linear ไปเทียบกับ log lin กับ log log นะครับอันเนี้ยเราจับคู่กันเพื่อจะดู adjusted r square ไม่ได้ดู ไอ้นัยสำคัญนะครับ มีเท่ากันนั้น ดู adjusted r square อย่างเดียวเอาอันนี้เอา log double log นะ โอเค สุดท้ายอย่างเงี้ยถ้าไปอย่างงี้แปลว่าเดี๋ยวต้องได้ double log แน่เลยอะ เปรียบเทียบกันนะครับ เฮ้ย เอา lin log เหรอ เอา log log ไง ที่ระหว่าง lin log กับ log log เนี่ย เอา lin log เนื่องจาก อันนี้คือถึงจะได้ คือถ้าเราข้ามขั้วมาแล้วอ่ะ เราจะไม่เทียบ adjusted แต่ว่าเราเรียกว่าปริมาณในสำคัญ แต่ว่าหนูเลือกอันนี้มาจริงๆมันก็ พี่ว่ามันแปลกๆเนาะ น้อยอ่ะ นะครับ นั่นแหละคือเอา adjusted r square เป็นหลักนะ อันนี้ก็เลยบอกว่า ทันไหมเนี่ย แล้วก็ ลำดับขั้นนะครับ อันสมมติได้แล้วนะ สมมตินะ อธิบายมาแล้วปุ๊บ เอา lin log นะฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด lin log เพิ่มมาเป็น เบต้า5 6 7 นะครับ แล้วก็ 8 9 10 กำลัง interaction กับ second degree นะครับ ทดสอบว่ามีนัยสำคัญไหม กรุ๊ป เอากรุ๊ป3ก็คือมีกำลังสองนะ แต่ว่าอิทธิพลร่วมเหมือนจะไม่มี คือต้องแยกบอกได้ไหมอ่ะเนี่ยกรุ๊ป3เนี่ยมันคือกำลังสอง คือต้องแยกอะครับ หรือไม่ก็ต้องพูดทั้งกรุ๊ป2ด้วยกรุ๊ป3ด้วย เขียน2ชั้นน่ะ กรุ๊ป2ด้วยครับ อิทธิพลร่วมด้วย ว่ามันเท่าไหร่ที่ก็ดูกรุ๊ป2ตรงนี้ปุ๊บ มันก็ไม่มีนัยสำคัญถูกปะ ฉะนั้น กรุ๊ป2ไม่มีนะครับ จุด p value เนี่ยมัน 0.1589 มากกว่า 0.1 ไม่มีนัยสำคัญ ก็คือกรุ๊ป2ก็คือไม่ต้องมีอิทธิพลร่วมครับ เนี่ยต้องแยกนะ อย่างกรุ๊ป3มันคือ 8 9 10 กรุ๊ป2มันคือเบต้า 5 6 7 เบต้า7นะครับ ไม่มีนัยแปลว่าไม่ควรมีอิทธิพลร่วมนะ แต่ว่ากำลังสองควรมีไหม ควรมีนะครับ อันนี้ควรมี ควรมีกำลังสอง ไม่ต้องบอกกระทบร่วมนะ มีเฉพาะกำลังสองเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็เอา linear กับกรุ๊ป3นะครับ ไป ทีนี้ก็ข้อต่อไปเนี่ย เขียนสมการถดถอยเนี่ยให้เอาที่เลือกมาแล้วจากข้อ5ก็คือเอาเฉพาะอันที่เป็น linear กับกำลังสองเท่านั้น ก็คืออันนี้ตัดไปนะครับ เอาแค่นี้ เอาแค่หนึ่งหนึ่งเบต้า2 3 4 แล้วก็เบต้า8 9 10 นะครับ ตอนสมการไม่ต้องมีตัว u นะครับ ถ้าจะมีต้องเขียนเป็นตัว e แทน เครื่องจะเต็มแล้วว่ะ แล้วก็ทำ backward คือมันไม่ต้องมีมันไม่ต้องมีไอ เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องมีกระทบร่วมแล้วอ่ะ แล้วก็มาตัดตัดตัดตามลำดับนั่นแหละตาม step ที่เหลืออะไร เหลืออะไร กระทบร่วมยังมาอีกเห็นปะ มันต้องไม่มีแล้วอ่ะ แต่มาแล้วก็มีนัยสำคัญอ๋อถูกรีมูฟไปอยู่ดีเนาะโอเคโอเค ถูกรีมูฟไปอยู่ดีนะครับก็ดูว่าเหลืออะไรบ้างนะ ก็อธิบายที่มาอธิบายสมมติเราเลือกนี้มาปุ๊บมีกระทบร่วมกลับมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปอธิบายใช่ไหมแต่ละตัว อือฮึโอ้พื้นที่จะเต็มแล้วว่า แต่ไม่ถ้าไม่พอเดี๋ยวอาจจะลบนะครับ เพิ่มขึ้นหนึ่ง ln SQM ใช่ไหม diff มาดิถูกไหม คือ ln Q by คือ เอ้ยคือ Q by คือ ln SQM SQM ปุ๊บอันนี้ตัด อันนี้ตัดนะครับ อันนี้ ตัดอันนี้ ตัดไป2ก็จะเท่ากับเบต้า5 ln rain นะครับบวก เบต้า6 ln เซลเซียส บวก2 ln SQM นะฮะอันนี้ก็ยังไงเดี๋ยวกันนะ เบต้า5คืออันไหนวะเบต้า5ก็คืออันที่อยู่กับ SQM lane ใช่ไหม ก็คือ 33.86285 นะครับแล้วก็มี6 ln เซลเซียสนะครับก็คือลบ77 ln เซลเซียส แล้วก็2คูณ17โอเคมาโอเคก็คือโอเคถูกต้อง นะครับถ้านี้เพิ่มขึ้นผลผลิตเก็บเกี่ยวพื้นที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเพิ่มขึ้นปริมาณลำไยจะเปลี่ยนแปลง แปลงเท่านี้เลยหาร100,000 ตันอันนี้คือครอบวงเล็บซะหน่อยได้ไหม ครอบวงเล็บซะหน่อยนะอันนี้ หารร้อยทั้งหมด แล้วก็พื้นที่เก็บเกี่ยวเปลี่ยนแปลง จะไม่คงที่ขึ้นอยู่กับ SQM ด้วยแล้วก็เซลเซียสด้วยนะ ขึ้นกับ และ เซลเซียสด้วย แล้วก็อันนี้ rain นะครับ ในนี้มี rain ด้วยใช่ไหม มีมาครบไหมอะ Celsius SQM day นั้น ln Q ไปที่ เคอร์ Q ไปที่ ln rain นะครับ ก็จะเท่ากับมาที่ rain นะ ตึ๊บ ตึ๊บ rain ไม่มี อันนี้ตัดไปหมด rain ไม่มีปุ๊บก็จะเหลือแค่ beta 5เอ้ย ต้องตัด rain ดีวะ beta 5 ln SQM ln เพราะว่า rain แค่อิทธิพลร่วมอย่างเดียวไม่ได้มีกำลังสอง ฉะนั้นก็มาแค่นี้นะครับ beta 5 ln SQM beta SQM rain ใช่ไหมอันนี้ 33.85 โอเค โอเค ถูกต้องนะครับ เพิ่มขึ้น 1 เปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับ SQM 8 ตันนั้นขึ้นอยู่กับอันนี้ขึ้นอยู่กับ SQM ครับ SQM ไม่คงที่ขึ้นอยู่กับ SQM ตัวกระเพาะร่วมไม่ใช่ตัวมันเองนะไม่ใช่กำลังสองอันนี้อะไร เซลเซียสนะฮะ มาที่เซลเซียสบ้าง เซลเซียสก็มีแค่อันเดียวมั้งครับ มีแค่อันเดียวมั้ง ตัดหมดตัดหมดก็เหลือแค่ B6 ln SQM ครับ เซลเซียสก็คือ B6 ln SQM ใช่ไหมเซลเซียสมัน co กับ SQM โอเค กระทบร่วมนะถ้าเนี่ยเพิ่มขึ้น 1% SQM 1 ตัน เปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่คงที่ขึ้นอยู่กับ SQM ครับ ไม่ใช่เซลเซียสทีนี้ที่สุดตืดพยากรณ์มาอันนี้ดูเอง น่าจะได้ โอเคนะครับนะลองดูนะครับ